สวัสดีครับ ผมนายปรเมศวร์ ถนอมศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อวัดนะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่บริการการศึกษานะครับ อยู่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ อยู่ฝ่าย DSS หรือฝ่ายบริการสนับสนุนนักศึกษาพิการเรียนร่วมนะครับ ซึ่งก็ในแคร์ของผมเนี่ยจะดูแลทั้งนักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน นักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือออทิสติกนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่บกพร่องทางการเห็นนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่บกพร่องทางการได้ยินนะครับ ที่ทำงานอยู่ในบริษัท Flag Express จำกัดของเราก็คือนางสาวพันธิรากันทเนตรนะครับ หรือว่าน้องเหมียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับรับชมคลิปที่น้องเหมียวเนี่ยทำภาษามือนะครับ เดี๋ยวจะมีภาษาไทยบรรยายใต้ภาพด้วยนะครับ ขอเชิญชมได้เลยครับ ครับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอของน้องเหมียวไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกดีไหมครับนะครับ ก็ต่อไปนะครับ จะพูดถึงความคุ้มค่าและผลกระทบเชิงคุณค่าที่เกิดขึ้นนะครับ ผลสำเร็จนะครับ หรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับหน่วยงาน DSS ที่ผมทำงานอยู่นะครับ ชุมชนในมหาวิทยาลัยสังคมเพื่อนๆนะครับ ที่น้องเหมียวเนี่ยได้ทำอยู่ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย อาจจะ ยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะครับ เป็นรูปธรรมมาก เพราะน้องเพิ่งมาทำ นะครับ ก็เราเองก็ต้องแบบค่อยๆสอนน้องนะครับ แล้วก็พัฒนาน้องไป ให้น้องเนี่ยเขามีทักษะ ในเรื่องของการทำงาน การอยู่ร่วมกัน การใช้ชีวิตที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่เพื่อนหูหนวกด้วยกัน แต่จะอยู่กับ อาจารย์ อยู่กับรุ่นพี่ อยู่กับคนปกติหรือหูดีนะครับ เพื่อที่จะสร้างเขาเนี่ยให้เขาแบบเรียนรู้เนาะในการที่จะอยู่ร่วมกันกับคนปกติ ซึ่งณวันนี้ครับน้องเขาอยู่กับ มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ อยู่กับผมอยู่กับอาจารย์ที่เขาใช้ภาษามือได้ แต่ต่อไปอะครับ เมื่อเขาออกไปข้างนอก ไปทำงานบริษัทจริงๆ เขาจะไม่มีล่ามติดตามไป นะครับ เขาก็ต้องเรียนรู้เอง ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยเขาสามารถปรับตัวได้แล้ว นะครับ ต่อให้ไม่มีล่าม เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ เขาก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตของเขาได้ นะครับ ในการที่จะเอาตัวรอดได้ สื่อสารไม่ได้ก็ใช้เขียน หรือเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันก็คือ LINE ก็คืออ่ะแลก LINE กันไหม คุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม แล้วก็การร่วมสนับสนุนนะครับโมเดล10 บาท ซึ่งก็ได้อธิบายให้น้องฟัง น้องเขาก็เข้าใจวัตถุประสงค์ของการทำ และเขาก็ยินดีที่จะร่วมมือ เพราะว่า เขาเองก็ได้รับโอกาส ถูกต้องไหมครับ จากบริษัท ที่เฮ้ย เราได้รับโอกาสในการทำงานแล้วนะ 10 บาทเนี่ย ถึงมันจะดูเล็กน้อยเนาะแต่แบบมันก็สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ได้ ในต่อคนพิการต่อไป ซึ่งมันทำให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้จักการแบ่งปัน นะครับมากขึ้น นะครับ และเขาก็ยินดีร่วม โมเดล10 บาทนี้ด้วยความเต็มใจด้วย นะครับเพราะว่าหนึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับโอกาส นั้นเหมือนกันและเขาก็อยากจะแบ่งปันโอกาสนั้นให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกับที่เขาได้รับเหมือนกัน นะครับแล้วก็ บทสรุปคุณค่าของการจ้างงานดีกว่า การส่งเงิน นะครับซึ่งผมมองว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยน้องเหมียวเนี่ยเขาได้ปฏิบัติจริง แต่จริงๆคือไม่ได้หมายความว่าการส่งเงินไม่ดีนะครับการส่งเงินก็คือดีเขาก็จะได้นำเงินตรงนี้ไปต่อยอด นะครับ อาจจะไปทำอย่างอื่น นะครับที่เป็นอนาคตของเขาแต่ตรงเนี้ยทักษะที่น้องเหมียวได้ก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชน แล้วก็การทำงานจริงๆ การเรียนรู้ว่า ใช้เครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์ในการทำงานเป็นอย่างไร นะครับเราก็จะได้สื่อสารกับเขาสอนเขาและเห็นเขาค่อยๆเติบโตขึ้น นะครับ นะครับอันนี้นะครับที่น้องเขาได้รับจากการที่เขาได้ทำงานภายใต้บริษัท Flag Express จำกัดนะครับที่ให้โอกาสน้องเขา นะครับซึ่งน้องเขาก็ทำงานได้อย่างดีนะครับแล้วก็ตรงเวลามีความรับผิดชอบนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยแบบ เก่งเท่าไหร่ก็อาจจะต้องแบบค่อยๆสอนเขาต่อไป นะครับซึ่ง เขาก็น้องๆเขาก็เรียนรู้เร็วเหมือนกันก็ไม่ได้แบบว่า ขี้เกียจนะครับก็ดีตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวทางการพัฒนาของผมเนาะที่ในอดีตเนี่ย ก็ได้เลือกสรรนักศึกษาเนาะมาทำงาน นะครับก็เฟ้นหานักศึกษาที่หนึ่งเรียนดีแหละ แล้วก็แบ่งเวลาเป็น นะครับเรียนด้วยทำงานด้วยนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ งานที่ให้มอบไปก็ ไม่เกินความสามารถของน้องนะครับก็คืองานที่ ทำอยู่แล้วเนี่ย ในปัจจุบัน นะครับในชีวิตประจำวันของน้อง นะครับแล้วก็เสริมเข้าไปอีกในทักษะของการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสารใน สำนักงานอะไรแบบนี้นะครับซึ่งน้องเขาก็สามารถทำได้ดี ส่วนอนาคต เป้าหมายของการพัฒนาเนี่ยผมก็มองว่า อาจจะเลือกนักศึกษาที่ มีความ ตั้งใจเรียนแล้วก็ แบบไม่ได้แค่เรียน ธรรมดาเรียนไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมองว่า ดูศักยภาพของน้องว่าน้องเขาทำอะไรได้ แล้วเราก็ อ่ะลองมา ทำงานด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ภายใต้โครงการมาตรา 35 นะครับแล้วเชื่อว่าน้องเขาจะได้อะไรมากขึ้นไปกว่านี้นะครับถ้าได้รับโอกาสจากทางบริษัทนะครับ น้องเขาก็ จะได้มีศักยภาพแสดงศักยภาพในการทำงานออกมาได้มากขึ้น นะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับ ครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะขอขอบพระคุณบริษัท Flash Express นะครับที่ให้โอกาสน้องเหมียวนะครับได้มาทำงานถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีน้อง ไม่มี คนคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำงานได้ ซึ่งเป็นคนพิการด้วย นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าคนพิการสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับผ่านการถ่ายทอดที่มาจากความจริงใจของน้องจริงๆนะครับก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโควิด -19 เนอะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ลดเลยนะครับก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ